วันนี้วันเด็ก จะพาเด็กๆไปไหนดี น่าจะต้องไปที่ หาดใหญ่ซะแล้ว มาถึงแล้วนะครับ
ณตอน
ที่ไหนเอ่ย
ค่ายเสนาณรงค์นะครับ
เอ้า ค่ายเสนาณรงค์นี่เองครับ
มาหาดใหญ่นะครับ
เด็กๆเขาอยากไปครับ ไปเล่นสักนิดหน่อยก็ยังดีครับ
นี่กำลังจะเข้าเลยนะครับ รถเยอะมากนะครับ
นี่กำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ ข้างในมีคนเยอะมากครับ รถเข้าเป็นแถวนะครับ
Umi mi atau sama
ต่อคิวกันครับ ก็มีความสุข ครับ
Jalan jalan.
เฮฮากันใหญ่เลย
Aduh.
ตอนนี้กำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ วันเด็ก ปีละครั้งเอง นานๆทีพาพวกยอไป
ไปไปไป Ada. Wah. ตั้งไกลเลย
เป็นเวร
Oh, tak luar dah. Lagi buka pak kapal. Nu kapal.
อากาศร้อนมากครับพี่น้อง
Apa?
ตอนนี้เด็กๆกำลังต่อคิวเอาคูปองอยู่ครับ เพื่อที่จะแลกกับของรางวัลนะครับ ได้สักชิ้นหนึ่งก็ดีครับ หลังจากเอาคูปองเสร็จเราจะเข้าไปดูการแสดงที่ห้องประชุม เราจะเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้เข้าไปแล้วนะครับ อยู่ในห้องประชุมแล้วนะครับ ดูการแสดงของเด็กๆอยู่นะครับ รอบนี้จะเป็นรอบที่เต้นชิงจักรยาน ใครเต้นสวยเต้นมันได้จักรยานไปนะครับ
ตอนนี้กำลังต่อคิวจากเครื่องบินนะครับ
Grandma,
เยอะๆเวียๆหน่อย เยอะๆนี่จะเป็นเครื่องบินป้องกัน และบรรเทา สาธารณูปโภคสาธารณูปภัยนะครับ ไม่ใช่ปโภคโทษทีครับ สาธารณภัยครับ
หลังจากนี้เราจะไปที่สวนดอกไม้กันนะครับ ไปดูว่าดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ถึงเลยนะครับ
นี่จะเป็นสวนดอกไม้นะครับ ที่เปิดใหม่นะครับ ดอกมาการเรส ต้องไปเชียงใหม่แล้ว ดอกมาการเรสที่หาดใหญ่ก็มี แต่ว่าเป็นดอกสีม่วงนะครับ เชียงใหม่นี่มีหลายดอกอยู่สีขาวสีชมพู สีม่วงสีแดงมีหมด แต่ว่าที่นี่มีเฉพาะสีม่วงนะครับ
Wow.
ดูนะครับ ดอกไม้สวยไหมครับ สวยมากนะครับ แต่ว่าเป็นสีม่วงนะครับ มาได้นะครับ หลังจากออกจากที่นี่เราจะไปที่น้ำตกโตงาช้างนะครับ ไปเลยนะครับ
Let's go.
วัน
เด็กปีนี้พาเด็กนี้มาเที่ยว น้ำตก น้ำตก
นี่นะครับน้ำตกโต้งาช้างนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกโต้งาช้างนะครับ วันนี้พอดีเลยนะครับ เขาให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องจ่ายนะครับค่าประตูนะครับเด็กก็ฟรีเป็นวันเด็กครับวันนี้เขาให้ฟรีหมดนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าผ่านประตู ประเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน ครับ
วิวสวยมากนะครับ ดูนะครับ ดูรอบๆเลยนะครับ
สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่น่าไปนะครับ นานๆทีกว่าจะไปสักที เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ
ที่นั่น
อ่ะบายบายหน่อยวันเด็กวันนี้ อ่ะ นาเบงวันเด็กวันนี้คืออะไรคำขวัญวันเด็ก อ่ะเร็ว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 คำขวัญวันเด็กคืออะไร เร็วเร็ว เร็วคำขวัญวันเด็กคือ เร็วเร็วเร็วคำขวัญวันเด็ก ล่ะ เร็วเร็วเร็ว Enggak lah.
มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ ถึงกับ รวมกันสร้างประชาธิปไตย
ถูกหรือเปล่า
หลังจากนี้เราจะไปป่าบอนกันนะครับ
Mari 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 nak
แวะซื้อของฝากที่ป่าบอนกัน ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือที่ป่าบอนมันจะมีสลัด แล้วก็สับปะรด เอาไว้กินเล่นบนรถนะครับ